ขอเส้นสองเส้นด้วยใช่ไหมหนูทอดมาแล้วนะ
อืมก็ดีเลยแหละเมื่อวานไม่มีโทรศัพท์มีเบอร์อีโมให้ทอดมาให้ด้วย
อันนี้ทอดมาให้
โอ้วันนี้เฮียสี่เส้นเลยเหรอ
อ่าสั่งพิเศษเข้ามาไง
พิเศษ
มันอร่อยไง
ครับผม
ปกติไม่ได้ขายนะลูกค้าสั่ง
เนี่ยเขามาหั่นอย่างนี้มันได้น้อย
อ๋อครับผม
มันไม่สะใจ
ครับไม่สะใจอันนี้เอาไปกัดเลยใช่ไหมฮะ
อ่า เอาไปกัด
เส้นเล็ก
พี่รับอะไรครับ บะหมี่ห่อเล็กก่อนนะ อะไรนะครับ มาขายได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วครับทุกที่ผมขายอยู่ที่ตลาดคุณนายตอนเย็น
ตอนเย็นจะอยู่นู่นตอนเช้ามานี่
เพราะว่าแล้วว่าคุณ
จ้า
นี่เรามาเจอนี่เป็นเมนูอะไรนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวแห้งสิครับ
ก๋วยเตี๋ยวแห้งค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวแห้งนะฮะ ขายแค่ห่อ20เองนะ
ใช่ครับผม
ขายดีมากครับร้านนี้
ขอบคุณค่ะ
เส้นอะไรหรอ
ตลาดเช้าวัดหนองแขมนะครับมากันได้นะ
ค่ะมาทุกวันค่ะพี่
โอ้ทุกวันเลยเหรอ
จ้า
เลยช่วงเช้าเนาะ นี่เป็นเครื่องนะ โอ้เครื่องเยอะเหมือนกันนะ
ครับผม
เมนูนี้ครับ ร้านจะขายช่วงเช้านะฮะ
ใช่ครับช่วงเช้า
ตอนเย็นอยู่ตลาดคุณนายนะคะพี่
ประมาณ 9 โมงก็
9 โมงก็หมดแล้วนะครับผม
พี่เส้นอะไรต่อครับ
เอา บะหมี่ห่อแล้วก็เส้นเล็กห่อ
บะหมี่
ราคา20 บาทนะพอดีครับ
จ้า ขอบคุณค่ะได้เลยนะคะ
พี่เอาแค่สองลูกชิ้นนี้นะคะ
จ้า
20 บาทก็อิ่มได้
ครับผม20 บาทก็อิ่มได้ร้านนี้
กินทุกวันเลยครับ
ครับผม โอ้ลูกค้าทุกวันเลยเหรอ
ทุกวันครับทุกวัน
มาทุกวันเลย
ถามได้เลยเนี่ยนี่สั่งพิเศษจะสั่งนี่มาอร่อยนี่อร่อย
อันนี้นะ
เนี่ยอร่อย สั่งเขาพิเศษมา2 เส้นเนี่ย
ยอดเลย ปลาเส้นอร่อย
ใช่เมื่อวานอยู่ตรงนู้นที่ผมหาไม่เจอ
พี่อันนี้ก็เอาแต่ลูกชิ้นปลาเหมือนกัน
ได้เอาแต่สองอย่างนี้ครับ
พอดีแม่ค้า
ใช่แต่ว่าอยู่ละแวกนี้ครับ ใช่ละแวกนี้
ทำเส้นเล็ก เธอทำ ไม่เอาถั่วนะคะ
เสร็จแล้วอันนี้เราคลุกเขา
เพื่อไม่ให้มันติดกันพี่
อ๋อครับ
เวลาไปห่อแล้วมันจะไม่ติดกัน
ครับ อันนี้เรามีน้ำซอสอยู่แล้วใช่ไหม
มีครับผม
เส้นเล็กคนละ5 ห่อ
หอมเลยนะฮะ
ครับผม
อ๋ออย่างละห่อใช่ไหมคะ
ใส่ถั่วงอกไหม
ไม่ใส่ไง
เมื่อกี้ห่อที่ไม่ใส่ถั่วงอกไปไหนครับ
เขาเอา
อ๋อ
เจ๊เขาสั่ง ใส่ถั่ว ทำเส้นเล็กมา
ถั่วนี่พี่ก็ไม่ใส่นะมันจะแฉะ เอาหมด
ใหม่ ผมลืม
อันนี้ห่อเดียว
พี่ไม่เอาอันนี้เนี่ยน้องของ
พี่แป๊บนึง
สามห่อไม่ใส่ถั่วงอก
ผมลืมครับ
ไม่เอา
ไม่เอา
ไม่ใส่แล้ว
ไม่ใส่ผักแล้วเนี่ย
แล้วเดี๋ยวก็ หมี่ก็ไม่ใส่
ทำ แล้วก็เส้นหมี่ไม่ถั่วงอก
ก็เส้นหมี่ไม่งอก
โทษทีนะคะเจ๊ พี่แป๊บนึงนะ ของพี่เป็นเส้นอะไรจ๊ะ
เอาบะหมี่สองไม่ใส่ผักค่ะแล้วก็เส้นเล็กหนึ่ง
จ้า บะหมี่สองไม่ผักเล็กหนึ่ง
ซื้อบ่อยไหมครับร้านนี้ครับ
บะหมี่สอง บ่อยค่ะเมื่อวานก็
อันนี้ขายไหม
แล้วก็เส้นเล็กหนึ่ง
ไม่ได้ขายเขาสั่งไว้
ขอโทษนะคะ
มันจะ
หมี่ไม่ผักใช่ไหม
ขายมากี่ปีแล้วครับเมนูเนี่ย
ผม ประมาณ ปีครึ่งแล้วครับ
ขายมาปี
ใช่ครับ
เอาเลยแล้วเดี๋ยวแม่ไปเจอนู้นลูก
บะหมี่สองเล็กหนึ่ง ไม่ผัก
เฉพาะบะหมี่ ถั่วได้นะคะ
ได้ค่ะขอแยก
มีเหลืองนี่ขายดีนะ
ครับผมวันหนึ่งคูณหม้อเลยครับ
ครับ
ประมาณไม่ถึง7 โมงก็หมดแล้วครับ
ครับ เส้นนี้ใช้หลายโลเลยนะแต่ละวันนะ
เป็น10 โลครับผม
วิ่งสายแถวยิ่งยาวครับร้านนี้
อันนี้จะเข้ามาไม่เห็นคนยาวมากเลยไม่เข้าถอยหลัง
อ้าวเหรอ
ถอยหลังเลย รีบจัดเมื่อวานรีบจัด
อ๋อครับผมพอเห็นแถวยาวปุ๊บรีบเลยรีบรีบรีบเดินออกเลยนะ
ไม่จะไปทำอย่างอื่นด้วยไม่มีเวลา
อ๋อครับผม รอไม่ไหวนะ
แป๊บเดียวค่ะ แป๊บเดียวแล้ว
เส้นเล็กทำตำหนินะของป้าที่ไม่ใส่ถั่วงอกอ่ะเพราะป้าไม่ใส่กุ้งกับไม่ใส่อันนี้แล้วนอกนั้นใส่ได้
ได้จ้า โอเคครับผม
เอาทำให้เขาไปก่อน3 ห่อ
ได้จ้า
ป้า
เขาเอาสามหรือสองนะจำไม่ได้
อ่ะทำไปสามไปก่อนนะ
ทำไปสามไปก่อน
ทำไปก่อนก็ได้เหลือๆแล้วคนอื่นก็เอาไปไม่เป็นไร
หนูไม่แน่ใจ
ปลาเล็กไม่งอกนะที่เหลืองอกหมดนะ
ไม่งอกไม่งอก ไม่งอกไม่กุ้งไม่ตังไฉอ่ะของป้า
โอเคครับ
ของลุงกี่ห่อนะ ห่อสองเอาโอเคค่ะ
สรุปกี่ห่อ
สองจำผิด
แล้วนึงนะครับ
หรอกเก็บไว้ก็ได้ลูกเดี๋ยวคนอื่นเขาก็มาต่อ
ได้ค่ะ อันนี้หนูห่อไม่ทันมาลูกค้ามาก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มากันได้นะครับตลาดเช้าวัดหนองแขมนะครับ ก็จะขายช่วงเช้านะฮะ
มาไม่งอก
จ้า
นี่ไม่งอก
ขอโทษทีนะคะลุงตะเกียบหยิบได้เลย